เด้อพี่น้อง หมดเอาคุบมาก่อน กราบสบายดีเด้อค่ะพี่น้องมาพบกันอีกแล้วก็ส่องสาวจิ๋วบ้านนาเด้อพี่น้องค่ะมื้อนี้มาก่นหอมแดง มาก่นผักหอมแดงพี่น้องส่งสีชัวโอ้จังพอเอ้ยดินแหนนแห้ง
อือ
ดินแหนนแห้งอะไร
แน่นบ่
เออ
แน่และดินในหันมันบ่ได้หลายได้เอาเข้าไปเลยมีแต่ช่องนานตะพิดดิน
คันเฮาบ่เอาดินบ่อนอื่นเขานะแห้งบ่งามพี่น้องเอ้ยดินในนี่นะมันเป็นดินแข็ง มันเป็นดินแข็งดินบ่พุพุย หัวผักบัวกับหัวน้อยย่ามัน ไปก่อนบ่เป็นหัวตะกี้แห้งว่าสิก้นอันสิลกถิ่ม สิลกไปขายเบิดว่ายะอีพ่อว่ามันบ่เป็นหัวเราอ่ะ แต่ถ้าจิ้วว่าเออฟังเบิ่งสะก้อนว่ะ นี่น่ะพี่น้องหัวมัน หัวบ่ใหญ่สมดินมันหั่นแหละ มันดินแข็งอะไรอันนี้นะ โอ้หลวงพ่อหัวจังบ่ใหญ่ กดเลยพี่น้องเอ้ยพ่อมันแก่แล้วมันงอดเบิดเลย นี่แต่เฮาสิเอาไปเอาขี้แกบไปขอขี้แกบน้องดาว มาใส่อีกก่อน
เฮาบ่มีแก้ไปที
ขอแกบน้ำน้องดาวแล้วก็เอาฝุ่นเข่าอีกบัดนี้พี่น้องปองปาย ตัวหัวใหญ่ก็ใหญ่อยู่ตัวเฮาปลูกที่นะหรือปลูกห่าง หรือว่าเป็นเฮาปลูกที่แน่กับปานนั่นนั่นแหละ
เอาเครื่องมาปลูก ดินมันจากแน่นต้องได้เอาดินเข้าอีก
มายังก็ ท้องน้อยมากเมื่อไร มากลนช่วยกันได้ไหมเฮ้ย ดึงเอาก็ได้เลย หัวมันอยู่เทิงพี่ ดึงเอาก็ได้พี่น้อง แดด ฝนพวมแดดพวมฮ้อน มีเวลาตอนไหนก็ก่นตอนนั้นเด้อพี่น้องปองปาย ตัวมันห่างเลยมันก็หัวใหญ่อยู่ได้เลย มันเถื่อก็เป็นว่าเขาปลูกที่พี่น้องหัวมันน้อยนะ นี่ตัวห่าง โอ้ยบดเนี่ยแดดแต่พี่น้องกล้องสติ้วกันไงเห็นเป็นสี เอาพอใหม่แล้วโอ้ยช่วยจะทมจะมาทมนาแต่เพื่อนก็ได้ ทมนาโพดเห็นบ้าก็ได้ ทมห่างๆไปดีกว่า จะมาทมก็ดอกกระเดียเลย ถมห่างๆเฮ้ยถมบางๆ จะถมมาห่างที่พ่อจนมาบะเบอร์จนมาแย่ออกบางๆถมบางๆไป มันสามารถถมได้อีกแหละนั่นนะ ถมยับบางๆไปจะถมนะกระดอกกระเดียด ถมบางๆ หลายโพดเหลือเพื่อเอามานะเหลืออีก พอแล้ว พอ ถมเนี่ยกระดอก โอ้ จะได้ถมหลายๆปกกับไปปกก็หมากันที่ผมเพิกผูก ขี้ขาดออกไปแล้วอย่าคนมันแล้ว แล้วล่ะพี่น้องสจิวผักเบรกน้อยหนึ่งแล้วก็สิมาเอา ผักบัว ที่เฮาอ่อนก้นแล้วนะขึ้นไปสองพี่น้องไว้แบบนี้นะ แดดแดดพี่น้อง น่ะมันสิแห้งแล้ว เอาขึ้นไปสอมก่อน ขึ้นไปสอมอยู่เทิงพุ่นเลยพี่น้องเอ้ย เด็กควรคือหัวคักเลย แดดแห้ง โอเคเด้อพี่น้อง สจิวขอตัวขึ้นไปสอมผักบัวกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคนผักบัวก็สำเร็จเสร็จสิ้นแล้วพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สจิวขอจบไว้สำนี้สักก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยเด้อค่ะ <laughs> บ๊ายบายเด้อค่ะพบกันคลิปหน้าพี่น้องค่ะ